สวัสดีครับ น้องทองคูณ สวัสดีจ้า น้องชบาแก้ว สวัสดีตอนสายนะจ๊ะ วันนี้พบกับเราช่องพลายทองคูณนะคะ วันนี้เราก็ได้มาถ่ายน้องๆ ให้แม่ๆ ได้ชมนะคะ เราก็จะได้มาบอกน้องทองคูณ น้องชบาแก้ว ว่ามีแม่ FC ผู้ใจดีนะคะ ส่งกล้วยมาให้น้องเมื่อเช้านะคะ ส่งกล้วยมาให้น้องทองคูณเมื่อเช้า คุณแม่ก็ยัง แม่ FC ทุกท่านก็ยังรักและคิดถึงน้องทองคูณตลอด วันนี้ทองคูณก็ยังคิดถึงแม่ FC เหมือนกันนะคะ ทองคูณนะคะ ถึงตัวน้องจะจากแต่จิตวิญญาณ ความรักความผูกพันความคิดถึงน้องทองคูณก็ยังอยู่กับแม่ๆ อยู่นะคะ เราก็จะคิดถึงแต่น้องทองคูณไปตลอดนะคะ ไม่เคยลืมน้องนะคะ น้องทองคูณและน้องชบาแก้ว ดูสวย ดูดอกไม้สวยมากเลยนะคะนี่ ดอกคุณนายตื่นสายสีม่วงๆ นะคะ แล้วก็ดอกกระดุมทองสีแดง ดอกกระดุมทองสีเหลือง แล้วก็ดอกไม้เยอะแยะนะคะ ที่คุณแม่ปลูกไว้ที่หน้าบ้าน อยู่กับน้องทองคูณน้องชบาแก้วนะคะ ดอกชบาสีแดงกับสีขาว สีขาวยังไม่ออกดอกนะคะ ออกแต่สีแดงนะคะ อันนี้ไปดูกล้วยกันนะคะ ที่แม่ผู้ใจดีนะคะ ส่งมาให้น้องทองคูณกับแม่ดอกรักนะคะ ค่ะ กล้วยที่แม่ผู้ใจดีนะคะ ที่ส่งมาให้น้องทองคูณกับแม่ดอกรักนะคะ คุณแม่ก็ขอขอบพระคุณยิ่งนะคะ ที่รักและคิดถึงน้องทองคูณเรามาโดยตลอดนะครับ และเป็นกำลังใจให้ช่องพลายทองคูณมาตลอดนะคะ วันนี้เราก็มีเห็ดด้วยนะคะ เห็ดเยอะแยะเลยวันนี้นะคะ คุณแม่ได้ไปเก็บเห็ดนะคะ เห็ดกำลังเพิ่งออกนะคะ นี่เขาเรียกว่าเห็ดปวกนะคะ นี่เห็ดปวก อันนี้ก็เห็ดน้ำหมากแล้วก็เห็ดแป้งนะคะ เดี๋ยวไปดูแม่ดอกรักกันนะคะ ชมสวนครัวของคุณแม่ก่อนนะคะเนี่ย วันนี้คุณแม่ก็ได้ปลูกงูเงี้ยวนะคะ นี่ลูกใหญ่มันเริ่มเลยนะคะนี่ นี่ค่ะ สวนครัวของเรานะคะ ปลูกผักไว้กินเองนะคะ แล้วก็พริก เยอะแยะเลยค่ะ ไปดูนะคะ ต้นตะเภา ไว้ถ้าต้มถ้าผัดนะคะนี่ แล้วก็ต้นหอม นี่ค่ะ ต้นไม้ที่เราเอามาแต่ภูวัวนะคะ เขาเรียกว่าต้นติ้ว ต้นติ้วนะคะ ที่คุณแม่ได้ปลูกมาแต่ภูวัวนะคะ คุณแม่จะเด็ดยอดนะคะ ให้เขาแตกแขนงอย่างเงี้ย คุณแม่ปลูกของเยอะแยะเลยค่ะ อยู่ตะไคร้ แล้วก็แมงลักนะคะ ผักบุ้ง นี่ก็พริก พริกขี้หนูนะคะนี่ พริกขี้หนูของเรา พริกขี้หนู นี่ก็พริก นี่ พริกอันนี้เขาเรียกว่าพริก พริกที่ นี่ดอก ลูกเยอะแยะเลยนะคะ ที่คุณแม่เอามาแต่ภูวัวนะคะ เอามาปลูกไว้นี่ ได้พันธุ์มาเรื่อยๆ นะคะนี่ พริกไม่เผ็ดนะคะ เราก็ปลูกอ้อยไว้ให้ช้าง ต้นกล้วยไว้ให้ช้าง มีหอมทอง หอมเตี้ย นี่ค่ะ หอมทองของเรานะคะ นี่หอมทอง เยอะแยะเลยนะคะ แล้วก็ต้นมะละกอ เราปลูกผักไว้กินเองนะคะ เยอะแยะเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูแม่ดอกรักกันนะคะ มาพบแม่ดอกรักแล้วนะคะ แม่ดอกรักก็ได้กินหญ้าอยู่ที่คอกนะคะ อยู่กับป้าแพร เนี่ยเอาไปข้างนอกนะคะ เมื่อคืนฝนตกหนักแล้วก็ลมแรงมากเลยนะคะ คอกนะคะ เปียกแฉะหมดเลยนะคะ นี่ นี่ค่ะ คอกเปียกแฉะหมดเลย ถ้าเราไม่ได้ทำกันสาดนะคะ แม่ดอกรักเปียกทั้งคอกเลยนะคะ แค่เราทำกันสาดยังทะลุคอกหมดเลยนะคะนี่ เปียกหมดเลยนะคะนี่ เมื่อคืนนะคะ ทั้งลมทั้งฝนนะคะ กระโชกแรงอย่างแรงเลยนะคะ มาดูป่าหญ้าเราก็ล้มระเนระนาดหมดนะคะนี่ ดูสิคะนี่ ล้มหมดเลย ฟ้าก็ร้องแรง ลมก็แรง ฝนก็แรงนะคะ เมื่อคืนพายุเข้านะคะ อันนี้แม่ดอกรักก็เลยไม่ได้เอาไปผูกนอกนะคะ ได้ผูกที่คอกนะคะ ให้กินหญ้าอยู่ที่คอกวันนี้นะคะ วันนี้เราก็ได้มาบอกแม่ดอกรักนะคะ ว่ามี FC ผู้ใจดีนะคะ ส่งกล้วยมาให้แม่ดอกรักนะคะ แม่ดอกรักก็พูดขอขอบคุณแม่ FC เหมือนกันนะคะ ขอขอบคุณแม่ FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้แม่ดอกรัก และไม่ลืมน้องทองคูณ ไม่ลืมแม่ดอกรัก ขอให้แม่ๆ ก็เป็นกำลังใจให้แม่ดอกรักกับน้องทองคูณ กับป้าแพรไปเรื่อยนะคะ แม่ดอกรักพูดขออวยพรให้แม่ๆ นะคะ ขอให้แม่ๆ มีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งไหนก็ขอให้สมปรารถนานะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนนะคะ ขอให้เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของครอบครัวน้องทองคูณแม่ดอกรักไปเรื่อยๆ นะคะ แม่ดอกรักขออวยพรให้แม่ๆ นะคะ มาดูเขากินอยู่สองเชือกกับพี่น้องนะคะ ดูนะคะ ป่าหญ้าก็ล้มหมดเลยนะคะนี่ อย่าลืมนะคะ แม่จ๋าพ่อจ๋า วันเสาร์นะคะ วันเสาร์นะคะ เราจะไปไลฟ์สดอยู่ที่หมู่บ้านของโมลานุยนะคะ จะไปช่วยน้องโมลานุยของเรานะคะ ช้างตกงานนะคะ จะไปไลฟ์สด เพื่อให้น้องได้กินผลไม้กับเขานะคะ เพราะว่าถ้าจะเอาน้องเข้ามาที่สวนสัตว์เราก็เขาไม่ให้เข้ามานะคะ เพราะว่าตอนนี้เขากำลังโรคระบาดเป็นเยอะนะคะ เขายังไม่ให้เอาช้างนอกเข้ามานะคะ เราก็เลยอยากจะไปไลฟ์สดวันเสาร์นะคะ เพื่อให้น้องได้กินผลไม้บ้างนะคะ นานแล้วนะคะ น้องโมลานุยไม่ได้กินผลไม้นะคะ น้องก็เคยไลฟ์อยู่เหมือนกันนะคะ ไลฟ์สองสามครั้ง แต่ว่าไม่ค่อยมีคน ยังไม่รู้จักนะคะ ช่องนะคะ น้องก็ถ่ายยังไม่ แค่คนดู 200-300 คนยังเปิดไลฟ์ YouTube ไม่ได้นะคะ ก็เลยไม่ได้ไลฟ์ต่อนะคะ นานแล้วค่ะ ถ้าแม่คนไหนอยากจะอุดหนุนสงสารน้องโมลานุยก็วันเสาร์นะคะ ช่วยไปอุดหนุนด้วยนะคะ ช่วยให้น้องได้รับประทานผลไม้ น้องก็เป็นช้างตกงานนะคะ ทั้งโมลานุยแล้วก็บุญดี น้องโมลานุยก็เคยได้มาอยู่กับแม่ดอกรัก แต่น้องทองคูณยังไม่คลอดนะคะ โมรนวยของเรานะคะ แต่ก่อนนะคะ ได้มาอยู่เป็นเพื่อนแม่ดอกรัก พอแม่ดอกรักไปอยู่ที่ภูวัว น้องก็ได้อยู่กับน้องทองคูณได้สักพักนะคะ ได้สักพักหนึ่ง น้องก็ได้ย้ายไปทำงานอยู่ที่พัทยานะคะ พัทยาไปได้3 เดือน น้องก็ได้ติดโควิดนะคะ ติดโควิดก็เลยเป็นช้างตกงานนะคะ ถ้าช้างตัวไหนเข้าโครงการแล้วออกไปเข้าคืนไม่ได้นะคะ ถ้าทางสวนสัตว์เขาไม่รับนะคะ เขาจะรับแต่ช้างที่ยังไม่เคยได้เข้าโครงการสวนสัตว์เรานะคะ คลิปนี้คุณแม่ก็มาถ่ายแม่ FC ให้ดูนะคะ ขอคุณแม่ทุกท่านนะคะ เข้ามาดูแล้วกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งให้ช่องพลาย ทองคูณแม่ดอกรักด้วยนะคะ และเป็นกำลังใจให้ช่องทองคูณไปเรื่อยนะคะ สวัสดีค่ะ